ทำดูดิหมูปิ้งทำอย่างงี้เออ เออหมูปิ้งเดี๋ยวจะทำไฮไลท์ดูหมูปิ้งทำดูหมูปิ้งทำอย่างงี้
<laughs> รีบกลับกล้องใหญ่นะบอกทำไฮไลท์เนี่ยไม่ปฏิเสธเลย <laughs>
<laughs> ดูหมูปิ้งทำมาสิทำอะไรอ่ะคนเออ
ไม่ใช่ พี่แดง ถ้าให้เนียนอีกนิดพี่หมูปิ้งต้องเอาโค้กพี่แดงพี่หมูปิ้งอะไปไว้ตรงกลางขานั่นน่ะเนียนเลย
ฮะ
แล้วขยับมาอีกนิดนึง
น่ะ
อย่าให้เห็นโคกสิ
<laughs>
อย่าให้เห็นโคก
โอ้ยมันเห็นโคกไม่ให้เห็นโคกสิ
อย่าให้เห็นโคกเงยขึ้นไปอีกนิดนึงให้มันอยู่ตรงขอบอ่ะ
เออเห็นปลายโคก
ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง โอเค
เออ
เออเนี่ย <laughs>
เออ
<laughs> นี่ชัดใช่เลยตัวนี้นี่
เออ
โอ้ยตาย ใกล้แล้ว
<laughs> อลิสาเดี๋ยวพี่จะทำไฮไลท์ไป
ถ้ามันใกล้ละเอียดนะเอาแบบใกล้ๆเลยนะ
ดูหมูปิ้งเท้าดูหมูปิ้งมันแบบ <chuckles>
<laughs>
นึกถึงหน้าอลิสาไว้
เอา
เออ
เนี่ย
เออ
หนูว่าท่านพี่หมูปิ้งอะนึกหน้าหนูอะชาตินี้พี่หมูปิ้งไม่เสร็จแล้ว
หมูปิ้ง ใส่ไป ดูเพื่อนๆดูที่หมูปิ้งมาทำอยู่บ้านผมอยู่ดูที่ไว้โอ้ยเนาะ
<chuckles> ไกลยังพี่หมูปิ้ง
โอ้โหอีกนิดนึง
<chuckles>
โอ้อีกนิดนึง
<laughs>
ไกลยัง
<laughs>
พี่นานไปแล้วนะ เดี๋ยวกล้ามอะไรนะกล้ามขึ้นเด้อ
อืม
ไกลยัง
ยัง
นั่นเหงื่อออกแล้วนั่นน่ะเหงื่อออกแล้วนั่นน่ะ เสื้อจะเปียกหมดแล้วน่ะ เฮ้ย
อลิสาใส่หัวข้อมันพี่น้องมาดูกันว่าหมูปิ้งทำอะไร
คะ
<chuckles>
เออ ปังก็ทีนี้แหละ อือหือดำปิดปีเลย เอาเร็วๆๆเอาแบบใกล้ๆแล้วอะใกล้ๆแล้วอะ เออเออเอาแบบใกล้ๆแล้ว
ทำ ทำสีหน้าเหมือนเลยอ่ะ
เอาใกล้ยังใกล้ยังพี่ อ่ะอีกนิดอีกนิด
ดูได้
<laughs> ใช่เลยอย่างนี้นี่
เมื่อยแขนอะเข้าใจแต่ว่ามันใกล้แล้วพี่ปิ้งอีกนิดนึง โอ้ยเพิ่งจะสึกมาเมื่อวานเอง อัดอั้นตันใจมานานใช่ไหมบวช3 อาทิตย์อะ โอ้โหต้อง2 นิ้วเลย
<laughs> ถ้าพี่ต้นไม้เห็นนี่ขำตายเลยแหละ
มันต้อง2 นิ้วขนาดนี้เลยเหรอถ้าขนาดนี้อะพี่โอ้ยตายแล้ว
ไซส์ขนาดไหนเอ้ยนี่สงสัยสองมือกุมเลย
เออไม่มีถุง ไม่มีถุงให้ใช้แล้วน่ะต้องไปซื้อถุงแซวอ่ะถุงใส่แกงน่ะมาใส่อ่ะ
ถุงหิ้ว
ถุงหิ้ว ไม่มีหรอกไซส์อ่ะต้องไปอันนั้นเอาลูกโป่งลูกโป่งต้องเอาลูกโป่งมาแทนละ
โอ้โห
น่าจะได้แล้วล่ะสุกแล้วมั้ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วอลิสาใจเย็นอลิสาคางด้วย
หนู เนี่ยใกล้แข็งแล้วเนี่ย ไม่สุกสักทีเนี่ย <chuckles>
<laughs> ช่องพี่แดงไม่ปลิวข่าวนี้ไม่รู้จะปลิวเรา
<laughs>
อลิสาอุ้ยอุ้ยเลย <laughs> คันหู ถึงเรียกคันหู
<chuckles> ถ้าทำอย่างนี้แล้วจอดำนี่พี่แดงนะสุดยอดเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห <chuckles> ดูไว้นะหนุ่มๆรีบๆหาเมียก่อนแก่แก่แล้วหาเมียไม่ได้ต้องทำอย่างนี้เด้อทุกคน <chuckles>
<laughs> นี่นี่ถ้าใครเข้ามานะอาริสาโอ้โห มันเล่นกันโจงครึ่มขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
โอ้ยเหงื่อจะแตก เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อนไม่ได้เดี๋ยวเหงื่อลง
โอ้โห อันเมื่อกี้พี่มาเช็ดโต๊ะไหมเนี่ย <chuckles>
เฮ้ย
<chuckles> โอ้ย เข้มดูไว้นะมัวแต่เล่นเกมน่ะรีบๆหาแฟน ถ้าไม่รีบหาน่ะจะได้ทำ <chuckles> ทำแบบเนี้ย <chuckles>
ตัดเป็นคลิปช็อตส่งให้พี่ต้นไม้นะโอ้โห
<chuckles> ต้องมีเน้นพี่ต้นไม้ด้วย <chuckles>
พี่ต้นไม้ขำกิ้งเลยแหละ
เออ ฟ้ามืดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเอาของใส่จานก่อน
<coughs> อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง
โอ้ยพรุ่งนี้หนูบอกแล้วมันไม่เสร็จง่ายพี่แดง
ฮะ
บอกให้อาริสาครางดังๆหน่อย
<laughs> หัวสั่นอีกแล้วน่ะอลิสา
คนแก่พันนี้แหละพี่แดงมันเสร็จช้า
เออ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เหงื่อแตกแล้ว
มันตำแรงไม่ได้อะพี่ถ้าตำแรง ก็หาว่าตาดิด
เออ <laughs> หาภาษาเด็กอีก <laughs> เอาพี่ต้นไม้ดูอยู่ข้างล่างหมูปิ้ง <laughs> โอ้ยมาถูกทางมาถูกพอดีพี่ต้นไม้
อาริสาครางดังๆหน่อย
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวทำอะไร
ช่วยกัน
โอ้ย <laughs>
อาริสา มันชักเหนื่อยแล้วมันต้องครางกัน
โอ้ยทำอะไรวะท่านหมูปิ้งทำอะไรท่านหมูปิ้ง ตำน้ำปิ้ง <laughs> เดี๋ยวยายไปขอสาวให้ <laughs> ทำอะไรทำอะไร <laughs> ออกแรงหน่อยมาเถอะโอ้ยถ้าตำดูจะหาเมีย ยากกว่าท่านเอา <laughs>
บอกตามเองไป
โอ้ย <laughs> โอ้ยมาถูกจังหวะพอดีหมูปิ้ง
จะเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จ
<laughs> โอ้ย
บอกว่าบอกว่าถ้าพี่ต้นไม้เจอเนี่ยกลับเยอรมันไม่ถูกกับพี่แดง
<laughs>
<laughs> เต็มคาราเบล
<chuckles>
แกงส้มด้วยพี่แดง แกงส้มด้วย
อันไปดีเจดีเจเข้มอันเตรียมไปซุมกับอัน ไปร่วมวงกับอันนั้นหมูปิ้ง <chuckles>
เฮ้ยผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
แกงส้มด้วยพี่นี่
แกงส้มอ๋อ ใส่อะไรน่ะแกงส้มใส่อะไร
ใส่หยวกกล้วยอะพี่หยวกกล้วยป่า
เออ
เห็นแล้วน่าอร่อย ไปขอกินดีไหมเนี่ย
หยวกกล้วย หยวกกล้วยป่าเนี่ยพี่แดงมันจะหวานในตัวพี่หวานมากคือหยวกกล้วยเนี่ยถ้าแกงนะคือหยวกกล้วยอะไรก็สู้หยวกกล้วยป่าไม่ได้พี่ มันจะหวานจะมีความหวานอยู่ในตัวไงพี่
เออ หยวกกล้วยนี่เคยแต่เห็นแม่เขาเอามาทำอะนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ใส่น่ะหูหมูอะไรเป็นผักส้มน่ะมีกะหล่ำมีหยวกกล้วยแล้วก็หูหมู
อ่า ถ้าเป็นหยวกกล้วยในพี่เอ้ย
เอ้ายังไม่เสร็จมันทำอีก
แต่มันต้องค่อยๆทำมาพี่คือตำแรงไม่ได้ไงพี่
เออ
แล้ว แล้วบดก็สู้ตำไม่ได้พี่
แม่นแม่นใช่
ปั่นปั่น
บด มันความหอมจะแตกต่างกันน่ะ
ใช่
ไม่ใช่ ดำของจริง
เอออาริสา อาริสาช่วยครั้งหน่อยจะเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จอีกแล้วพี่หมูปิ้ง
ช่วยครั้งหน่อย
ตักหมูไปตักจิ้มไหม
ดูดิ <laughs> พี่สาเอ้ย <laughs> นี่เอาท่านี้เป็นคลิปช็อต <laughs>
ต้นไม้มาพอดีเลย
<chuckles> เดี๋ยวหมูปิ้งเดี๋ยวผมจะทำไปเอาเป็นช็อต <chuckles> ไปเลือกเอาที่เด็ดๆ
ตำข้าวคั่ว
เนี่ยพอตำเสร็จแล้วก็จะใส่ที่เก็บไว้เนี่ยใส่เนี่ยเก็บไว้
เป็นชั่วโมง
อ่า อ่าใช่เห็นก็เก็บไว้เออ
ก็มาตำอีก แล้วแกงถ้าใส่ปลาแล้วเราไปคนไปอะไรมันไม่ได้นะพี่แดงไปยุ่งมันไม่ได้ถ้าแม้นปลาก็จะเสีย
เออ มันจะเละ
ใช่
<clears throat>
เริ่มครกใหม่นะจ๊ะครกเก่าเสร็จไปแล้ว
โอ้อันนี้อันโคกใหม่ละ
ใช่ครกใหม่
สวัสดีเจนานะคะ เจนา ไม่เขาไม่ได้ตำอะไรเขาก็ชักช้าอยู่นั่นแหละ ชักช้าจริง
เธอก็ช่วย
เจนาดูดิหมูปิ้งทำอะไรเนี่ย
อาริสาก็ครางช่วย <laughs>
ๆพี่หมูปิ้งมันเห็นขอบโคกอ่ะมันก็เลยรู้ว่าตำอะไร
เออ แต่ก่อนนั้นไม่เห็นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเงยขึ้นไปอีกนิดนึง
ไม่ใช่เอาลง
เอาขึ้นไปอีกเออประมาณนี้เราใช้สองนิ้ว
เออ เออ นั่นแหละ
แล้วก็ก้มลงไป เอาสองข้างสองข้าง
นั่นแหละเออ
สองข้างเออแล้วก็ก้มลงไปแล้วก็ทำหน้าด้วยทำหน้าทำตาเงยหน้าขึ้นบนฟ้า แล้วก็อ้าปากด้วย
<laughs>
เออนั่นแหละแล้วก็ตำลงไปตำไวๆเออนั่นแหละโอ้จะถึงแล้ว
ด้วย
<laughs>
พี่หมูเป้ง
<laughs>
ดูท่า โอ้ยดูทำท่า เหมือนมากอลิสา
เออ
ดูดิ เหมือนคนโรคจิตนั่งโชว์อะดูดิ
ไม่ใช่เจ๊นา
เจนา
เออ
พี่จะทำไฮไลท์ไป
ค่ะ
แล้วไอ้
ดู
ธรรมดาไม่ว่านะ
พี่จะทำไฮไลท์ว่าพี่น้องมาดูกันหมูปิ้งทำอะไร
เงยขึ้นไปแล้ว
เออ
ผู้ร้ายอ่ะผู้ร้ายกำลังจะสับ
จริง เหมือนมากเลยดูดิ เอามือป้อง
เอออย่างนี้แหละแล้ว
นะ
ด้วยแล้วก็เงยหน้า
เออ ที่ไหนได้เขาตำข้าวคั่ว
ดูทำหน้าดูทำหน้า
แล้ว
เออ
เหงื่อเต็มเสื้อเลย
โอ้ยตายแล้ว อุ้ยมีการร้องเฮ้ยด้วยอะ
เออเขาจะทำลาบแล้วบอกเออ
ไอ้ที่ร้องโอ้ยนี่ไม่ใช่แล้วนะเมื่อยแขน
ดูนี่
ตำผิดไม่ใช่อลิสาตำผิด
เหงื่อแตกแล้วนะ เหงื่อแตกแล้ว
สากออกมานอกครกเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ที่ร้องโอ้ยน่ะตำผิด
<laughs>
สากหลุดมาจากครกเมื่อกี้นะไปตำเจ้าของเข้า
อืม เออ
เหรอ อ้าว
มันสั้นพี่แดง
เออเจ๊นาก็ตาดี ฮะ
มันสั้นพี่
เออ แล้วดูเหงื่อแตกเต็มหน้าเต็มตาดูดิเหมือนมากเลยพี่แดง
เออ ก็นั่นแหละ <chuckles>
โอ้ยตายแล้ว
มา พอดีเริ่มแล้ว พี่ต้นไม้มา หมูปิ้งทำอะไรวะ <chuckles>
<laughs>
<laughs>
พี่ต้นไม้ หมูปิ้งทำอะไร จะไปหา จะไปขอเมียให้อยู่ว่างั้น <chuckles>
ป๊าด ดูนั่นนั่งตำไปแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนคนโรคจิตมากอะพี่
เออ คนร้ายกำลังจะสำเร็จอ่ะ
ไม่เออเหมือนคนโรคจิตอะอะไรเนี่ย
<chuckles>
ตายแล้ว
หนูยังพูดว่าคนร้ายนะพี่นะคนโรคจิตเลยหนูอ้อมอุตส่าห์อ้อมให้แล้วนะ
พี่เป็นคนตรงเนาะ เออ
เออ
จะตายแล้ว
<chuckles> หรือเหงื่อแตก ไม่แตกแล้วไอ้ครกที่ 2 แล้วนะ ข้าวคั่วเยอะ
อ๋อ
ข้าวคั่วเข้า
<coughs>
เขาขี้เกียจทำหลายครั้งไง ข้าวคั่วแล้วก็ เมื่อกี้ตำเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ครั้งที่ 2 เนี่ย
ตำโชว์เลยครั้งที่สองดูเงยหน้า
สองรอบยังไม่เสร็จอีกอ่ะ
เออ <laughs>
ไม่เอาแล้วเนาะหักทิ้ง
<coughs> อลิสาถ้าตำถี่ขนาดนี้แลจะสั้นมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
หมดกันหมูปิ้ง
โอ้ ยตายแล้วกูเอ้ย
<chuckles> มีก้มดูอีกนะ <laughs>
ธรรมดาที่ไหน
ก้มดูว่าชักผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ยังจับสากครบอยู่ดีๆ
เดี๋ยว ตำผิดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยว่าซั่นไปตำเจ้าของ
<laughs>
<laughs> เจ๊นา ช่องพี่แดงติดแดงแน่ ซั่น เออ
เอา ทำไมอ่ะ
นี่เด้ อันนี้นะ อันพี่ต้นไม้บอก โอ้ยไม่ติดหรอก
อ๋อ กลัวอะไรพี่แกก็ชื่อแดงอยู่แล้วไม่กลัวหรอกกลัวที่ไหนอ่ะ
ความหมายมันเหมือนนี่นะ <chuckles>
เออ Red Tiger รู้จัก Red Tiger หรือเปล่าโอ้สองมือช่วยตำเลยทีนี้บาย
<laughs>
แกงอะไรพี่หมูปิ้ง
อ๋อนี่แกงส้มแกงส้มปลาแล้วก็ทำ
แกงส้มเขาทำลาบหมู
แก้มทำกับแก้มทำลาบ
ปลาเก่งเว้ย
เออ ทั้งแกงส้มทั้งลาบหมู
หน้าตาไม่น่าทำกับข้าวเป็นเออเก่งว่ะ
ยอมรับเลยว่า เออ ดูอันการซอยอันตะไคร้ซอยหอมทำ เออ ฝีมือจริงๆ
ดูพี่หมูปิ้งอะดูเป็นคนที่แบบไม่น่ามีสาระไม่น่ามีแบบอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆมีว่ะ
ใช่ หน้า พี่เห็นวันนี้น่ะ อ้าว เห็นไหมอลิสา เห็นหน้าตาอย่างงี้ ดูดิ ทำอาหารทำกับข้าวแล้วอันฝีมือซอยตะไคร้ซอย เออ เรารู้เลยว่า เออ คนทำเป็นน่ะ
อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
<laughs>
ทำเป็นอ่ะอร่อยป่ะน่ะ
เออทำเป็นอร่อย <chuckles>
แต่น่าจะอร่อยว่ะพี่หมูปิ้งอ้วน ทำกับข้าวคงกินดีอยู่ดีอ่ะ
ไม่ เรารู้วิธีการซอยหอมซอยตะไคร้ซอยอะไรน่ะ ถ้าคนทำให้คล่องน่ะมันนั่นน่ะ อันมันตะกุกตะกักอันนี้ทำคล่องดีนะ
พ่อครัวหัวป่า
และ ซอย
พ่อครัวหัวป่าที่ไหนพ่อครัวหัวโปก
มีเมีย ทำกับข้าว
<laughs> พี่ต้นไม้
<laughs> โอ้โหหัวปากหัวโปก
เออ ใช่
เออ
มันเหงื่อออกขนาดนั้นเหรอตำคั่วน่ะพี่ต้นไม้ถาม <chuckles>
เปล่ากำลังอะไรนะลุ้นอยู่ว่าจะตำโดนหรือเปล่าก็เลยเหงื่อแตกเหงื่อแตน
ไอ้ที่เหงื่อแตกเมื่อกี้ตำไปโดนเจ้าของตดอีก ตำไปนั่งตดอีก ใช่ไหมนะ
ไม่ได้โทษ
อ๋อไม่อ๋อเสียงตำโอ้นาหูหาเรื่อง
<laughs>
<coughs> โอ้ย นาติดไข้อีมิกเนี่ย
ทำไมพี่โน้ตค้าง หรือว่าลง
นี่อลิสานี่นะที่หมูปิ้งแงนขึ้นน่ะไม่ใช่แงนขึ้นแล้วนะเพราะละอองอันออนนักคั่วขึ้นมาไง
อืม
<laughs> <laughs>
เหมือนมากอ่ะ
เออ
เหมือนโรคจิตโชว์ของลับอย่างเงี้ยเหมือนมากอ่ะพี่แดง
เออ ก็เลยถ้าพี่ไปทำไฮไลท์อย่างนี้กลัวมันจะติดจริงๆนะ <chuckles>
อืม
<laughs>
คุณอ่ะตำแล้วก็หัวเราะ <laughs> ว้า เสียงอลิสา ตายแล้ว
ใช่เลย
ไอ้สาไม่กลางช่วยเลยอ่ะ
<chuckles>
แหยนเข้าไปหน้าเดี๋ยวก็สากหลุดคก ของแท้ทีเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะ <chuckles> ถ้าทำกับข้าวตดไปด้วยพี่ไม่กล้ากินด้วยอ่ะพี่ต้นไม้บอกเจนาเมื่อคืนพี่เหนื่อยมากหลับเลยบ้านน้องติ๊กอ๋อ
น้ำไปใส่ข้าว